จะเป็นการบรรยายความหมายของไพ่หลัก หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า The Major Arcana ความหมายของไพ่ใบแรกก็คือไพ่ The Fool The Fool นั้นมีความหมายถึงมนุษย์เจ้าสำราญ ถ้าเราจะเล่นโหราศาสตร์ The Fool ก็คือ ดาวมฤตยู หรือดาวยูเรนัส ในทางโหราศาสตร์ ดาวดวงนี้จะไม่อยู่กับที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ชอบสิ่งแปลกใหม่การเดาเหตุการณ์ ไพ่ The Fool นั้นจึงเป็นรูปชายหนุ่ม แต่งตัวสวยงาม มีไม้ ยาว ปลายห้อยกระเป๋าพาดไหล่ มือซ้ายเป็นดอกกุหลาบสีขาว ที่ศีรษะนั้นก็มีหมวกที่ทำจาก ใบลอเรล ส่วนนกสีแดงบนยอดหมวก ซึ่งก็เป็นสีของ ความปรารถนา ที่กระเป๋านั้นก็มีเข็มกลัดเป็นรูปหัวนกอินทรีซึ่งเป็นนกศักดิ์สิทธิ์ของเซอุส ผู้ที่เป็นบิดาของ ไดโอนิซุส สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึง วิญญาณหรืออาจจะเป็นการโบยบินไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก กระเป๋าเป็นเครื่องหมายของประสบการณ์ที่ผ่านมา สังเกตดูจากยอดเขาที่ขรุขระเต็มไปด้วยหิมะ คือต้องการให้รู้ว่า เขา จะต้องไปเผชิญกับความหนาวเย็น มีสุนัขตัวเล็กๆเป็นสัญญาณแห่งความกลัวที่มนุษย์ทุกคน มีต่อสิ่งที่ตนไม่รู้จัก เขาจะต้องไปเผชิญกับสิ่งที่แปลกใหม่ไปพบกับสิ่งใหม่ กล้าเสี่ยง ถึงแม้ว่าจะมีความกลัวแต่ก็พร้อมที่จะกระโจนลงไปจากริมหน้าผา The Fool เป็น เทพเจ้าแห่งวิญญาณเสรี Free Spirit เป็นผู้ที่ต่อต้านกฎเกณฑ์และระเบียบประเพณีเก่าๆ เขาเป็นโอรสของซีอูสบิดาของเทพเจ้ากรีกทั้งปวง กับนางเซมิรี ซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดา เมื่อนางฮาราเทพธิดาแห่งเทพธิดาแห่งสายรุ้ง คือ Temperance ผู้เป็นมเหสีของเซอุสนั้นขี้อิจฉา พอรู้ว่าเซมิรีตั้งครรภ์อ่อนๆก็แปลงตัวเป็นสาวใช้เข้ามาหาเซมิรี และยุยงเซอุส ซึ่งไม่ใช่แต่ แต่ซึ่งไม่ใช่คนแต่เป็นเทพเจ้า ร่างของเซอุสนั้นงดงามมากไม่อยากจะเห็น หรือไง ในที่สุดเซมิรีก็มาอ้อนวอนสามีขอ เป็นขอดูเป็นขวัญตาหน่อย เซอุสอ้อนวอน เซอุสนั้นอ้อนวอน ทนอ้อนวอนไม่ไหวก็เลยแสดงร่างในฐานะเทพเจ้าให้นางเห็นกับตา แสงรังสีแห่งเทพได้แผดเผาร่างของเซมรีจนไหม้เกรียม แต่เขาเผอิญว่าสายเลือดของเขาที่อยู่กับเซมรีนั้นไม่ตาย เพราะเป็นเทพก็เลยเอา ร่างทารกน้อยที่ขวาง ที่โคนขาของพระองค์จนครบกำหนดคลอด ก็เลยเอาไปให้แฮร์เมสดูแล เลยกลายเป็นผู้ทั้งผู้สอนและผู้อภิบาลได โอนิซุส ในความหมายของไพ่ The Fool คือความไร้เดียงสา มองโลกในแง่ดีชอบใช้ชีวิตอย่างง่ายๆสนุกไปเป็นวัน ไม่ยึดติดกับแก้วแหวนเงินทอง ช่างฝันเจ้าสำราญชอบผจญภัย เป็นไพ่ของการเดินทางไปตามต่างประเทศหรือต่างจังหวัดด้วย จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นทำอะไรก็เอาแต่ใจตนเองไม่ค่อยได้ใช้เหตุผลเท่าไหร่ งานที่ทำเป็นงานเกี่ยวกับสถานที่เริงรมย์เปิดผับบาร์นักร้องนักแสดง ไกด์ชอบเดินทาง เมื่อเปิดได้ไพ่ใบนี้ก็หมายถึง ประตูบานใหญ่กำลังเปิดกว้างหรือมีความท้าทายรออยู่ข้างหน้า จะมีการเริ่มต้นอะไร ใหม่ๆเกิดขึ้น และพร้อมที่จะลองเสี่ยง จะได้เริ่มกิจการใหม่ๆได้งานทำ ทำธุรกิจบันเทิงเปิดผับบาร์ร้านเหล้าคาราโอเกะ เหมาะสำหรับงานกลางคืนเครื่องเสียง เทปซีดีวิดีโอ นี่คือมันโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และสามารถตีความออกไปได้ทุก ลักษณะของชีวิต เช่นความสัมพันธ์ใหม่พื้นที่ใหม่งานใหม่ๆ ต่อไปเราก็จะ <coughs> The Fool นั้น เป็นดวงดาวแห่งอิสรภาพ แสวงหาและการกระทำแต่สิ่งใหม่ ใครที่ได้ไพ่ใบนี้มักจะมองโลกในแง่ดีรักอิสระ ชอบความท้าทายในสิ่งแปลกๆใหม่ๆ กล้าเผชิญกล้าเสี่ยง ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ สนุกไปวันๆ ไม่ค่อยซีเรียสหรือจริงจังกับชีวิตมากนัก ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆตามใจฝัน ขาดจุดมุ่งหมายที่แน่นอน มักจะเป็นคนเสเพ ประพฤติตัวเหลวไหลไม่เอาถ่าน ขี้เกียจจนเป็นนิสัย ชอบฝันค้างตอนกลางวันอยู่เรื่อยๆ มักจะหมกมุ่นแต่เรื่องอื่น ไม่สามารถเรียนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เป็นคนที่ถืออะไรเป็นจริงเป็นจัง ชอบทำอะไร เอาแต่ใจตนเอง มักเป็นคนไม่ยึดติดกับวัตถุหรือลุ่มลุ่มหลงในแก้วแหวนเงินทอง ความตั้งใจไม่แน่นอนพอทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ทำและทำอะไรก็แล้วแต่ยังหาความแน่นอนไม่ได้ ในด้านความรักนั้นไพ่ The Fool ออกจะใจง่ายเจ้าชู้ รักสนุกไม่ถือสัญญาใดๆ ผู้ชายก็ประเภทเพย์บอย ผู้หญิงก็เห็นผู้ชายเป็นของเล่น ไพ่ The Fool นี้ คือ ในเรื่องความรักนั้นเป็นรักที่ไม่ผูกมัด อย่าไปหวังว่าเขาจะลงหลักปักฐานที่คุณ เป็นความรักที่คบกันแบบไร้อนาคต และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงเป็นคนที่ชอบลองและทำอะไรที่ผิดประเพณี เช่นพวกไบเซ็กชวล หรือการมีเพศสัมพันธ์ได้ทั้งสองเพศ กับพวกโฮโมเซ็กชวล คือการมีสัมพันธ์กับเพศเดียวกัน หรือเลสเบี้ยน รักร่วมเพศ ในด้านการงานนั้นไพ่ The Fool ยัง ยังหมายถึง งานที่เป็นอิสระ เช่นนักวาดรูป นักดนตรี งานที่เกี่ยวกับศิลปะอื่นๆ คนที่ทำงานเกี่ยวกับสถานเริงรมย์ เช่นเปิดผับ เปิดบาร์ นักร้อง นักแสดง ศิลปินต่างๆ งานที่ต้องเดินทางท่องเที่ยว เป็นไกด์นำเที่ยว เมื่อเปิดไพ่ ได้ The Fool นี้ยังหมายถึงประตูบานใหม่ซึ่งกำลังเปิดกว้าง มีความท้าทายรอรออยู่ข้างหน้า จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น พร้อมที่จะลองเสี่ยง เป็นการได้เริ่มกิจการใหม่ๆที่ได้ทำงานใหม่ ที่ตัวเองนั้นไม่รู้จัก และไม่ค่อยลองมาก่อน จะมีการเดินทางท่องเที่ยวหรือการไปเผชิญโชค ที่ต่างประเทศ ก็จะจบความหมายของไพ่ The Fool เพียงเท่านี้